สวัสดีค่ะนักเรียน4/5ทุกคน ครูชื่อคุณครูสุจิราทองอินนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนในเนื้อหาเรื่องอารยธรรมเมโสโปเตเมีย นักเรียนคุ้นบ้างไหมคะนักเรียน คุ้นใช่ไหมอ่ะนักเรียนตั้งใจเรียน ตั้งใจตอบคำถามนะคะท้ายคาบครูฝ้ายจะมีนวัตกรรมใหม่มาให้เล่นด้วยก็คือ เกมบิงโกนั่นเอง เล่นเสร็จปุ๊บเราจะทดสอบด้วยแบบทดสอบนะคะนักเรียนทดสอบท้ายคาบเรียนเนาะ10 ข้อ นี่คือการวัดผลการเรียนรู้ในคาบนี้นะคะนักเรียน4/5พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อม เริ่มเลยเริ่มเลยเนาะนักเรียน ตื่นตื่นตื่นเมโสโปเตเมียอยู่ที่ประเทศอะไรในปัจจุบันคะ เริ่มค่ะ อยู่ที่ประเทศอิรัก ชนเผ่าแรกที่เข้ามามีอิทธิพลคือชนเผ่าอะไรคะ สุเมเรียน เก่งมากนักเรียนสุเมเรียนค่ะเลิศนักเรียนรู้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่ชนเผ่าคะ ติ๊กตอกเดี๋ยวครูจะเลื่อนสไลด์เนาะเดี๋ยวให้นักเรียนลองนึกนะคะนักเรียนแดนแดนแดน มีทั้งหมดกี่ชนเผ่าคะ ห้าชนเผ่าเลิศค่ะ very good นักเรียน นักเรียนชนเผ่าแรกก็คือสุเมเรียนเลิศเขาสร้างซิกกูแรตแล้วมีการประดิษฐ์ตัวอักษรก็คือตัวอักษรรูปเหลี่ยมหรือคูนิฟอร์มเลิศค่ะ เลิศมาก ต่อมาก็จะเป็นชนเผ่า คานเดีย yes คานเดียนก่อนนะคะยาต่อมาก็จะเป็นอมอไรเลิศต่อมาก็จะเป็น อ่ะอันนี้ก่อนนะคะนักเรียนยาเลิศอันสุดท้ายเลย สิ้นสุดเมโสที่อาณาจักรเปอร์เซียเลิศมากค่ะ นักเรียนทายซิใน ชนเผ่าไหนหรืออาณาจักรไหนที่เขาสร้าง หนูรู้จักสวนลอยแห่งบาบิโลนไหมคะ รู้จักโอ้เลิศมาก หนูทายซิว่าอยู่ในของชนเผ่าใดคะนักเรียน ติ๊กตอก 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 เริ่มมีคนตอบเปอร์เซีย คนอื่นตอบอะไรไหมคะ มีใครเลือกคานเดียนไหมคะนักเรียน เออด้านหน้าเลือกคานเดียนนะคะนักเรียน ถูกสวนลอยแห่งบาบิโลนอยู่ในชนเผ่าคานเดียนนั่นเองเลิศค่ะ very good 4/5พร้อมกันนะคะ ชนเผ่าไหนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบที่โหดร้ายที่สุดเลยนักเรียน Very good อาซีเรียนถูกต้องค่ะ แม่น้ำที่สำคัญในเมโสโปเตเมียคือแม่น้ำไทกรีสและยูเฟรติสเลิศมีมหากาพย์อะไรนะเกี่ยวกับน้ำท่วมโลก Very good ค่ะ กิลกาเมสเลิศค่ะเลิศค่ะนักเรียน เออเก่งมากค่ะ4/5ต่อมานะคะ ในอาณาจักรเมโสเนี่ยก็คือแม่น้ำไทกรีสยูเฟรติสเนาะเออนี่เป็นอารยธรรมหนึ่ง เป็นเปรียบเสมือนอารยธรรมแรกของโลกเลยนะคะนักเรียน โอเคไหมคะ4/5โอเค เริ่มพร้อมไปเล่นเกมบิงโกหรือยังคะ น่ารักที่สุดค่ะ โอเคค่ะ 4/5พร้อมที่จะเล่นเกมบิงโกหรือยังคะ เลิศกติกาการเล่นเกมหนูรู้จักเนาะ ถ้าเป็นออกทะแยงมุมซ้ายทะแยงมุมขวาแล้วก็ได้อีก แนวตรงใช่ไหมแนวตรงแล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะ มุมมุมมุมนักเรียนกติกา คนที่บิงโกก่อนยกมือขึ้น รางวัลก็คือคะแนนในรายวิชานี้เป็นสิ่งกระตุ้นให้นักเรียนสนใจในเนื้อหามากขึ้นนะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะ เรามาดูข้อแรกค่ะคนรัฐใดของกรีกเน้นการปกครองแบบประชาธิปไตยครูฝ้ายให้ choice เอเธนหรือสปาร์ตาคะ เอเธนเยี่ยม very good เอเธนนักเรียนในเกมนี้มีข้อสอบปลายภาคนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกทักษะให้คุ้นชินกับ ดูเนื้อหาไปด้วยนะคะนักเรียน ข้อนี้ต้องดีไปเลยค่ะ That's ก่อนลบออกลุกกดโอเคไปค่ะ ข้อที่สองไปค่ะนักเรียนอย่าไปอย่าไป อุ้ยนักเรียนตื่นเต้นมากครูฝ้ายก็ชอบ มาค่ะจักรพรรดิองค์แรกของจีนก็คือ เริ่มค่ะจินซีฮ่องเต้ นักเรียนก่อนที่จะทำแบบทดสอบหรือจะจบในรายวิชานี้เนาะเราจะต้องสรุปความรู้ โดยให้ตัวแทนของนักเรียนมาสรุปคร่าวๆนะคะนักเรียน ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาววิลาวันพงไพรค่ะ เลขที่ 12 ชื่อเล่นชื่อลูกน้ำค่ะ เมโสโปเตเมีย ปัจจุบันที่อยู่อาศัยคือประเทศอิรักค่ะ แล้วก็มีแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำยูเฟรติสแล้วก็ ไทกรีสค่ะ ชนเผ่าแรกคือชาวสุเมเรียนค่ะ อักษรมีคูนิฟอร์มหรือว่าเลขเขียนคือรูลินค่ะ
ตบมือให้เพื่อนค่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบเพื่อสรุปเนาะว่าเราได้ความรู้เท่าไหร่ผ่านหรือเปล่าโอเคนะคะนักเรียนจากนวัตกรรมใหม่ๆของครูฝ้ายนักเรียนนวัตกรรมบิงโกนี้สนุกไหมคะ สนุก ลิศไหมคะ เลิศค่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะนักเรียน